พรีวิวทีมนี้พี่รัก มหาเทพหงส์แดงออกไปเยือนบอร์นมัธในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 22 นาฬิกาฟอร์มของทั้งสองทีมก่อนเจอกัน ฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธฟอร์มโคตรโหดโคตรดี แมตช์ล่าสุดกดฟอเรสต์ไป 5 เมล็ด ตัวแห่งความหวังแพทริกไคเวิร์ดฝากฟานไดค์เก็บด้วยนะจ๊ะ ฝั่งทีมเยือนมหาเทพหงส์แดง liverpool หนาวเหน็บอย่างต่อเนื่อง แมตช์ล่าสุดกดอิปสวิชไป 4 เมล็ด ฝากพี่จ่ากักโป กดบอสมัตให้ผมด้วยนะครับ แมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมที่เจอกัน เป็นฝั่งมหาเทพหงส์แดง liverpool เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 3 ประตูต่อ 0ดีอาร์ตกดไป 2 เมล็ด พี่นุ่นกดไป 1 เมล็ด ฟอร์มใสสุดๆ แต่บอกเลยแมตช์นี้บอร์นมัธไม่หมูแน่นอน ฟอร์มโคตรดีโคตรโหดแพทริกคาเวิร์ดน่ากลัวสุดๆ แล้วหลังบ้าน liverpool เสียโคตรง่ายเลยในตอนนี้ แต่เสือก็หวังว่ามหาเทพหงส์แดง liverpool ของเราจะบุกเฉือนเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 2 ประตูต่อ 1แล้วเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้สกอร์จะจบที่เท่าไหร่และเกมมันจะมันแค่ไหน คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เสือไว้ลายกันด้วยนะครับ โชว์